สาวภรณ์สวรรค์นี่จากบ้านหัวนาหนองแก้ว รองประธานสภาสมัย จันทิชัยส่งเข้าประกวด
ครับ
บุญนะ
สาวบัวแก้วกับคำเทพอมรินทร์วารีอยู่ร่องน้ำแดง
ห่วยไล่แมงวันเด้อผากไปน้ำไล่แมงวันไปน้ำเด้อเออเฮ็ดเป็นยังบ่
มาสิเฮ็ดรายงาน
วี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 
มาสิเฮ็ดราย
เวลาผากกับวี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 ไล่แมงวันนะนะเดี๋ยวนี้
มาสิเฮ็ดรายงานเถอะ อ้าวออกมาแล้วจริงๆด้วยเรามองเรามองคนละลำมองคนละลำออกมาแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยหลุดออกจากพุ่มไอ้ฝุ่นตลอดสนามดูออกมาได้ทะยานออกมาโดยใช้กำลัง หนึ่งพันสามร้อย นอตกิดขึ้นมาดูตามสายตาว่าบัวแก้วกับคำอมรินทร์วารีร่องน้ำแดงจะแสงออกมากันหรือเป็นสาวภรณ์สวรรค์จากหัวนาเอาละเว้ยเอาละเว้ยมีเท่าไรใส่เต็มเหยียดละเว้ย
เอาเลยมีทะเลใส่กันเต็มเหยียดในขณะนี้เอาเลยว่าอย่างไรจะว่าอย่างไรว่าอย่างไรระวังเทพบริวารเทพบริวารีเทพบริวารีสาวภรณ์สวรรค์เอาอะไรวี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 ไล่แมงวันไม่ได้ไล่แมงวัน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 ตอบกับข้าวเอาเลยใครจะอยู่ใครจะไปในค่ายนี้ในเที่ยวนี้เอาเลยดูจากสายตายังดูไม่ออกบอกไม่ได้
เดือไม่ออกบอกไม่ได้ตามสายตาบัวแก้วกาบคำอมรินทร์วาริยาเพชรแดงดอกบัวแพรถวยถอยใสทะยานมาก่อนเล็กน้อยถ้าจะหนีตลอดรอดฟังภรสวรรค์จี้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 ภรสวรรค์
จี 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 จี
แล้วก็พรวด
เข้าเส้น
เส้นชัย
ชัย
แม่ดูตามสายตาก็น่าจะเสมอกันจริงๆเลยนะ
ได้ดูจากสายตาเสมอกันครับ
ครับ
ผลการตัด ผลการแข่งขันครับออกมาแล้วเรียบร้อยเป็นธงธงสีแดง สาวบัวแก้วกาบคำเทพอมรินทร์วารีเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
แม่ สาว สาวภรณ์สวรรค์นะครับก็สู้อย่างสุดฤทธิ์นะครับรู้สึกว่าน้ำมันจะไม่ส่งนะครับเพราะว่ามันไหลไม่เท่ากัน
ครับ ครับเนื่องจากว่าสายน้ำค่อนข้างที่จะไหลแรง
แน่ ครับจะไหลแรงนะครับ
ไหลแรงครับ